อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเขามีม้าเหมือนที่บ้านเลยจิ๋ว
ไม่ใช่ค่ะของเราค่ะ มาถึงแล้วค่ะลีลาการ์เด้นนะ
มีลาค่ะ
มีลาการ์เด้น
สวยนะได้สระว่ายน้ำใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สระว่ายน้ำอยู่ข้างในค่ะ
บ่อจระเข้ตรงนี้มีจระเข้อยู่ด้วย
แล้วก็เดินเข้าไป
เต้นรำกันนะ
เขาเป็นหน้ากากได้นะ
นี่เรามาถ่ายละครเจ้าหญิงกันมั้ยตรงเนี้ย
ดีจัง สอง
โอ้ยสระว่ายน้ำสวยมากจิ๋วที่สระว่ายน้ำสวยมาก
สวยอ่ะ
สวยไหมสวยไหม มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็เดิน
อ่าตอนนี้ลงมาถึงที่มีลา การ์เด้นแล้วนะคะ มามืดมากเลย แบบอากาศดีสุดๆอะกรุงเทพร้อนที่นี่เย็นแล้ว
เอออากาศเย็นๆเนาะ
ขนาดมืดๆก็เห็นว่าสวยนี่แล้วเราก็เลยมากินข้าวกันก่อน น่ากินมากมีแกงจืด watercress นะคะนี่ แล้วก็มีอันนี้อะไรป๊าป๊าหมูสามชั้นทอดน้ำปลาปีกไก่ทอด
ใช่
แล้วก็อันนี้อะไรป๊า
เนื้อย่าง
เนื้อย่างจิ้มแจ่วค่ะ
อ่ามีอะไรมั่ง
ใช่
นี่น้องพิมกินข้าวกับไก่ทอดได้เลย
มีข้าว
อันนี้อร่อยมากคุณแม่กะเพราเนื้อ
นี่เจ้า เจ้าของก็มาแนะนำเองเลยว่าเนื้อน่องลายกะเพราอร่อย
เมื่อวาน
แล้วก็เนื้อย่างนี่ก็อร่อย
ใช่ไหมคะอันนี้เนื้อย่างนุ่มมาก
เมื่อวาน
อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
ตัวใหญ่มาก
น้องพิมเอาไหมปลากระพงเอาไหมคะ ไม่เอาเหรอ
แล้วเด็กจิ๋วกินอะไรฮะ
กินข้าวกับไก่ทอดค่ะ
อร่อยไหมจิ๋ว
อืม
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
เปิดไฟแล้วทำไมไม่เปิดไฟ
ฮะ
มันไม่ทำอะไร
จะไปกินเหรอ
ไม่ได้จับไปกินจับไปปล่อยสิลูก
อย่าไปทิ้ง
โยนให้น้องนี่นะครับโยนให้น้องได้ไหมครับอะไรคุณแม่กลัวอะไรกันคะ
เขียด
เครียดอ๋อ
เมื่อกี้มันอยากกระโดดใส่ขาแม่เลย อ่า นี่ก็เรามาดูบ้านพัก อันนี้จะเป็นแบบชั้นเดียว
แต่สวยมากสวยมาก
อันนี้ไม่มีเสริมเตียงหรือว่าจะอยู่อันนี้
อืม
เพราะว่าเราได้นอนพอ เพราะอันนู้นนอนไม่พออ่ะ ได้ไหม
ได้เป็นไงคุณแม่ตรงน้ำพิมพ์นอนห้องไหนครับ
แล้วเรานอนห้องนู้นเพราะมันมีเตียงเสริ่มป๊าป๊าจะได้นอนได้ส่วนอันนี้เป็นสองชั้น
แม เรา
ข้างบนมีห้องน้ำ outdoor ด้วยนะ
อืม
แล้วมีห้องน้ำห้องนอนข้างบนกับข้างล่าง
ตรงไหนก็ได้แหละ
ปาร์ตี้นอนนอนชั้นสองคนเดียวปาร์ตี้ครับ
เอา
อ้าว
โอ้แย่แล้ว
เข้าห้องพักแล้วค่ะ
ห้องกว้างมาก
โอ้โหกว้างมากเลย
เป็นหนัง
หนังวัว
ดูอะไรหนังอ่ะดูหนังดูหนังเนาะ
หนังดูหนัง
ห้องเขาจะเป็นแบบเพดานสูงๆนะป๊าป๊าดูสิ แล้วก็จะมีโคมไฟ
แล้วก็จะมีจิ้งจก
มีจิ้งจก
ไหนเขาบอกเป็นแนวอิตาลีไง
อ้าวอิตาลี
จิ้งจกเป็นจิ้งจกอิตาลีนะ
เออ <laughs>
เดี๋ยวพาชมหน่อยค่ะห้องเป็นไง
นี่นะคะก็จะมีห้องเตียงสองเตียงก็คือโคมไฟแล้วก็มีโทรศัพท์
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะแคมูล
อืม
นี่มันไม่เตียงเสริมนี่มันเตียงถาวรเนี่ยฮะ
เขาบอกว่ามีเตียงเสริมให้หรือว่าห้องนี้เป็นห้อง
เนี่ยมัน
ห้องนอนได้สามคนอยู่แล้วไม่รู้
มันถาวรเนาะ
โอ้ใช่
เฮ้ยเขามีม้าเหมือนที่บ้านเลยจิ๋ว
แต่ไม่ใช่ค่ะของเราค่ะ
เราเอามานี่มีโย
อ่า
อันนี้ก็จะมี
โกะเหมือนที่บ้าน
ทีวี ก็จะมีไมโลให้ชมอะไรเรียบร้อยนะคะ
ฮะเขาบอกว่ามีไมโลให้ชงแต่เขาหยิบมันคือโอนติน
<laughs> คู่แข่งกันนะลูก
คุกข้าวโพดยังไม่ได้กินเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไหนมีอะไรบ้าง
เฮ้ยถูกใจสุดยอดเลยมัลเบอรี่มัลเบอรี่
โอ้ลูกหม่อนมัลเบอรี่ลูกหม่อนค่ะ
มีสองจานมีลำไยจิ๋วถูกใจหนูหมดเลย
อุ้ยลำไยลำไย
ลำไย
มีลูกหม่อนสองจานมีลำไยหนึ่งจานแล้วก็มีน้ำพิมพ์กินลูกหม่อนเป็นไหมคะ
โค้กแล้วก็น้ำปลา ไม่น่าเป็น
ตรงมันคือมัลเบอรี่ไหมแคมูล
มัลเบอรี่ ใช่ลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่นี่แหละ นี่อ่าน้องพิมพ์อ่านจิ๋วๆไปก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อร่อย
อืมหวาน
อืมหวานมากที่เนี่ยเขาชื่อว่ามีลา การ์เด้นใช่ไหมแล้วก็ถาม
ไม่เห็นมีลาสักตัวเลย
<laughs> เราก็ถามเขาว่ามีลาคืออะไรมันต้องมีความหมายภาษาอิตาลีเนี่ยมีลาคือแอปเปิลเขาบอกแล้วเขาปลูกแอปเปิลที่ข้างหน้าด้วยค่ะแต่แอปเปิลอาจจะเล็กไปนิดนึง
อร่อยไหมจิ๋ว
ไม่ค่อยอร่อยค่ะ
ป๊ากับแม่ชอบลูกหม่อนอ่ะไปดูห้องน้ำนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูระเบียงก่อนได้ไหม
ดูห้องน้ำกันปะ ใหญ่มาก
ระเบียงใหญ่มากอะระเบียงใหญ่เท่าเหมือนอีกห้องหนึ่ง
ยัง
ต้องเปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้
เลยอะค่ะ อ่ะนี่เปิดตรงนี้ค่ะ
อากาศเย็นมากเขาบอกออกไปเลย
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าอากาศจะเย็นได้ในฤดูนี้
เย็น
เย็นเนาะ
นิดนึง
แล้วเหมือนไม่ค่อยมียุงนะแคมอน
ไม่มียุงใช่
เดี๋ยวมันดึกแล้วนี่นี่กี่โมงแล้วอะ ยุงกลับบ้านแล้วฮะ
ก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้านะคะ
โอ้โห
ชุด
เขามีชุดซูเปอร์แมนให้ด้วยเหรอฮะ
เอาชุด ออกมาเองค่ะจริงๆจริงๆนี่มันเปิดได้นะป๊า
มันกว้างมากเลย เป็น
นี่เปิดเป็นชมสวนได้
อืม
แต่ถ้ากลัวโปก็ปิด
ตัวโป๊
อ่ะปิด
คุณไม่เคยเห็นอ่างแบบนี้นะแคมอนเคยเห็นไหม
ใช่ยาวดีไหมคะ
ยาวมีสองกองด้วยเท่
ใช
แล้ว
ดี
่
ก็จะมีสบู่ให้นะคะแล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำใหญ่มาก
ประตูเขาจะเป็นแบบนี้นะ ประตู
ประตูแบบโบราณ
ชอบชอบไอ้เนี่ยกระเบื้องเขาว่าค่ะสวยดี
เออ
เฮ้ยกระจกเขาก็สวยนะน้องพิมพ์ดูสิ
ใช่มีเหล็ก
มีมีลายดอกไม้ด้วยเห็นไหม
จะมีเหล็กค่ะ บ๊ายบายค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะเล่นน้ำกันค่ะ
นี่ เรามามืดแล้วมองไม่เห็นว่าสระเป็นยังไงแต่ว่าแม่ดูในรูปน่าเล่นมากเตรียมตัวเลย
เตรียมตัวเลยพรุ่งนี้เจอกันค่ะ